ตาเหมือนเธอเลยนะลีโอ <laughs> ไปแล้ว สูงกว่าสตรอเบอรี่อีกนะคะทุกคน เป็นสองส่วน อย่างนี้ค่ะ บีบบีบอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวชีสเค้กของเรานะคะ สวยงามมาก และนี่ก็เป็นลูกเคอเรน ของเรารสชาติก็จะออกมาประมาณคล้ายๆกับเรากิน หม้อข้าวหม้อแกง อ้าว ลูกเรา เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยเข้าเข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวป้าโคล่าเข้ามานะลูกเดี๋ยวป้าโคล่ามางับนะเร็ว แม่มาน่ะขุดหลุมอีแอมมี่อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มขอจัดการเด็กๆก่อนนะคะเข้า ออกตรงไหนก็เข้าตรงนั้นเออไปไป มาตรงไหนลูกเข้าไปตรงนั้นเลยมาจากตรงไหน นั่น หนูแบทแมนใช่ไหมลูกหืม แบทแมนเดี๋ยวให้แบทแมนอยู่ตรงนี้ก่อนอ่ะแบทแมน วุ่นวายกับพูดเองเหลือเกิน อืมเข้าไปลูกไป ไป ลีโอ อ่ะที่อย่างนี้บางตัวก็ไม่ออกจ้า อืม หนูอยู่นี่เหรอลูกหืม ลีโอหน้าตาเหมือนหนูเลยลูก หืม หน้าตาเหมือนเธอเลยนะลีโอ <laughs> ไปแล้ว กลัวกลัว สวัสดีค่ะทุกคนทักทายทุกคนอีกแล้วนะคะจากเซอร์เบียค่ะทุกคนค่ะ เมื่อกี้นะอุ้มเข้าไปนะคะใส่หมวกคุณทุกคนออกมาเด็กๆก็ เนี่ยค่ะสภาพตามที่เห็นนะอุ้มไล่อยู่สักพักหนึ่งนะให้เข้าเล้านะคะให้เข้ากรงก็พากันขุดดินนะคะคุ้ยดินออกมาเหมือนเดิมนะคะแต่เดี๋ยวอุ้มจะ เอาเขาเข้าแล้วค่ะเมื่อกี้นะก็ เข้าไปแล้วค่ะ บางตัวเข้า บางตัวก็ออก บางตัวเข้า บางตัวก็ออก อุ้มก็เลยนะคะ เปิดนะคะ กรง แล้วก็เดี๋ยวอุ้มจะเอาเข้าแล้วค่ะ เพราะว่าแดดร้อนแล้ว เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนนะคะ ไปเก็บลูก currant นะคะ currant นะคะ ออกเสียงภาษาอังกฤษยากนิดนึงเนาะ ลูก Johannisbeeren นะคะ ภาษาเยอรมัน แล้วภาษาไทยก็คือส่วนมากพี่ๆเขาจะเรียกว่าลูกบักเล็บแมวนะคะ เป็นผลไม้ของทางภาคอีสานนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยว จี๊ดๆหวานหน่อยๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปทำชีสเค้กกันค่ะวันนี้ เดี๋ยวหน้าตาออกมาจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็เดี๋ยวมาญาติเอาเด็กๆเข้าบ้านก่อนนะคะ มาลูกมา โคล่าอยู่ไหนเนี่ย โคล่า โคล่าโดนขัง อ่ะอุ้ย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  โคล่าไปไหน โคล่าอยู่ในบ้านหน้าร้อนค่ะ เพราะว่ายานอสเปิดประตูทิ้งไว้นะ เอ่อ สวของเราไปทำธุระในเมืองนะคะ แกบอกว่าเดี๋ยวสักพักจะกลับแล้วก็เลยเปิดประตูทิ้งไว้ อุ้มก็เฝ้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเอาเด็กๆเข้ากรงค่ะทุกคนนะคะ โอ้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  ต้นไม้ก็เหี่ยวเฉาเชียว เฮียจะแปะหรอกเออตรงนี้หรอกเสร็จดิ เสร็จดิ อ้าว เสร็จเสร็จ นะโซไฮ โอเค ไปไปโอเค
แดดจัดมากๆเลยนะคะ กลัวโคล่าไม่สบายเลยไล่กลับบ้านค่ะ
โอ้ยเริ่มจะ แห้งแล้วนะเนี่ยมันสุกแล้วค่ะ โอเค
Red Currant นะคะ Johannisbeeren นะคะ หรือ Rote Johannisbeeren นะคะ เป็นภาษาเยอรมันค่ะ ส่วนภาษาไทยนะคะ พี่ๆ คนที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเขาจะเทียบเคียงนะคะ ใช้คำว่าเทียบเคียงเปรียบเทียบนะคะ กับผลไม้ชนิดหนึ่ง ของทางภาคอีสานนั่นก็คือลูกบักเล็บแมวค่ะ ต้น Red Currant เนี่ยนะคะ เป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก มีทรงพุ่มขนาดเล็ก ผลเป็นผลเดี่ยวค่ะ อยู่เป็นพวง มีลักษณะ ทรงกลมเล็กๆนะคะ มี ผิวเรียบลื่น ผลอ่อนนะคะ จะเป็นสีเขียว พอสุกแล้วก็จะเป็นสีแดง สีดำ หรือสีขาวนั่นเองค่ะ Red Currant จัดอยู่ในพืชตระกูลของเบอร์รี่นะคะ ซึ่งมีวิตามิน A วิตามิน E วิตามิน K วิตามิน C ธาตุแคลเซียม แล้วก็มี วิตามินนะคะ อีกมากมายมหาศาลค่ะทุกคน มีพลังงานนะคะ มีไขมันน้อยนะคะที่เพียงพอต่อร่างกายของเรานะคะ
สูงกว่าสตรอเบอรี่
มีฟอสฟอรัสเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน จัดเป็นต้นพืชสมุนไพรชั้นดีนะคะ ส่วนมากทางยุโรปเขาจะนิยมเอามาทำขนมนะคะ ทำแยม ทำเป็นเครื่องดื่ม แล้วแต่ใครจะชอบเลยค่ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะคะ
เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนนะคะ ไปทำชีสเค้กลูกเรดเคอเรนกันค่ะวันนี้มาค่ะ
แป้งนะคะห้าร้อยเออสองร้อยกรัม เนยเจ็ดสิบห้ากรัม เกลือนิดหน่อยนะคะ ไข่ไก่ ไข่เป็ดค่ะ ไข่แดงสามฟอง ชีสสดหนึ่งกิโลนะคะ fresh cheese ทำบาเลน่านะคะ สองฟอง นะคะ เกลือ อุ้ยนั่น ผงทำพุดดิ้งนะคะสี่สิบกรัมค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ผิวมะนาวนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลือกผิวมะนาวค่ะ กรัม พืชหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ นมจืด ยี่ห้อไหนก็ใส่ไปโลดจ้า นมจืด ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวพัก แบ่งเป็นสองส่วน พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ ที่เหลือ อย่างนี้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ นี่เราก็ดึงๆอย่างนี้ได้นะ ก็อย่างนี้ค่ะ บีบบีบอย่างนี้นะคะ ตรงนี้อย่าให้มันเป็นรูบีบบีบอย่างนี้นะคะบีบ
บีบบีบขึ้นมาข้างบน แบบนี้ค่ะ ไล่ไปเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาทำให้มันสวยอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะมาตกแต่งนะคะ อย่าให้มันมีรูรั่วเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวชีสเค้กของเรานะคะ มันจะ ไม่เป็นชีสเค้กค่ะทุกคน นะคะ ก็ ให้มัน พอดูได้นะคะ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบมากมายนะคะ เราทำ ทานกันเองในครอบครัวค่ะ เราก็บีบไปนะคะ บีบบีบบีบไปค่ะ ถ้า มันเกินเราก็ทำอย่างนี้นะคะ ทุกคน มันจะได้ ชีสเค้กของเรานะคะ จะได้เท่าๆกัน หรือใครจะใช้มีดตัดก็ได้นะคะ เผื่อมันไม่เท่ากันก็ใช้มีดมีดตัดเนาะ เอาให้สูงไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดทีหลังค่ะ แล้วจ้าเราก็เทพุดดิ้งของเราลงไปเลยนะคะ ชีสเค้ก วู้ สวยงามมาก ชีสเค้ก หายไปค่ะ ถ้ามันมีขอบเกินมาอย่างนี้นะคะ เราก็ อาจจะใช้อันนี้นะคะ ดันลงไปเลยค่ะ หรือใครจะตัดออกก็ได้นะ แต่เดี๋ยวเราดันเข้าดีกว่าเนาะ เข้าอย่างนี้ค่ะ มันจะได้สวยงามค่ะ ชีสเค้กนะคะ ฝีมือของเราเองนะคะ ทำง่ายมากนะคะ แค่ส่วนประกอบอาจจะเยอะนิดนึง และนี้ก็เป็นลูกเคอเรนนะคะ เคอเรนหรือว่า Johannisbeeren นะคะ แล้วหรือ ลูก บักเล็บแมวนะคะ ที่ บ้านเราเขาเรียกกันนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เยอะเลยค่ะ แต่ว่ามันจะเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ถ้าเยอะนะคะ ใส่เลยค่ะ หน้าตาเค้กของเราออกมานะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เราจะต้องทิ้งให้เย็นให้สนิทนะคะ ฝีมือของเรา ชีสเค้กนะคะ คือคือ เดี๋ยวเราจะเอาไปฝากลุงกับป้าข้างบ้านแล้วก็แจกเพื่อนบ้านคนข้างๆเรานะคะ
เนาะเนาะ Vielleicht da hinten. Mm. Cika Imre.
Na da.
<laughs> เอาขนมมาฝาก ทำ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 
War mir klar.
เรดเคอเรนของเรานะคะทุกคนคะ ฝีมือของเรารสชาติก็จะออกมาประมาณคล้ายๆกับเรากิน หม้อข้าวหม้อแกงเลยนะคะ นี่ค่ะ ตึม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 